สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Wet coat ที่รักที่ดูแลง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นขั้นตอนในการ test ในแต่ละช่องนะครับ คือเราจะใช้ตัว marking tape ที่ติดกับตัวพลาสติกนะครับ หุ้มแล้วทำทีละช่อง ส่วนขั้นตอนหรือวิธีการทำเนี่ยก็คือเราจะฉีดน้ำเนาะเพราะว่า wet coat เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำตอนเปียก คือเราฉีดน้ำไปก่อนเสร็จแล้วเราก็โถมน้ำยาไปเลยโถมน้ำยาไปให้ทั่ว อันนี้ของจริงมันไม่จำเป็นต้องใช้มากถึงขนาดนี้นะครับ แต่ว่าในการ test ครั้งนี้เนื่องจากผมกลัวมันไม่ทั่วเอง ผมก็เลยฉีดแบบไม่บันยะบันยังเลย ดังนั้นมั่นใจและรับประกันว่าทั่วแน่นอน การทดสอบจะไม่มีผิดพลาดแน่นอน เพราะว่าถ้าสมมุติเราต้อง test กันครั้งที่2นี่ก็คือน่าจะปวดหัวกันน่าดู เพราะว่า 1 สิ้นเปลืองงบประมาณในการ test ระดับ 1 สิ้นเปลืองเวลาในการ test อีกระดับหนึ่ง ตอนนี้เราจะ test ทั้งหมด 8 ตัวนะครับที่จะ test ในวันนี้นะครับ 1 เลยคือมี Glossbro เนาะ2 มี Fireball 3 มี Meguiar 4 มีตัว Angel Wax 5 คือ Luminous 6 คือ Lunatic 7 คือ Gyeon และ 8 คือ Carpro ในช่วงแรกนะครับก็จะเป็นการจัดทำแล้วกันเรียกว่าการจัดทำเพื่อให้มันออกมาครบทั้ง 8 ตัวก่อน นี่ก็น่าจะผ่านไปครึ่งทางแล้ว อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ 6 ในส่วนของ Lunatic นะครับ Aqua Coat ตัวนี้ผสมน้อยมาก น้อยมากแบบมากๆเลย การ dilute ของแต่ละตัวเนี่ยผมทำตามสเปคที่เขาได้ให้ไว้นะครับ คือเขาล็อกสเปคไว้เท่าไหร่ ผมก็เอาเท่านั้นเลย จะมีตัวแรกก็คือ cream coat นะครับของ Glossbro เนี่ยจะผสม 1:15 ตัว Fireball Easy Coat ผสม 1:15 เหมือนกัน ส่วนตัว Meguiar Hybrid Ceramic Wax เนี่ยจะเป็น Ready to Use แล้วก็ตัว Angel Wax ก็จะเป็น 1:5 ส่วนตัว Luminous นี่จะเป็น 1:200 ค่อนข้างประหยัดมาก ตัวต่อไปก็คือ Luminous นี่ก็เท่ากันกับตัว Lunatic ขอโทษครับ Lunatic เนี่ยเท่ากับ Luminous เลยคือ 1:200 แล้วก็จะเป็นตัว Gyeon นี่เป็น ready to use ส่วนตัว Carpro ก็เป็น ready to use มาถึงขั้นตอนนี้คือเราเคลือบเสร็จหมดแล้ว เราก็จะทำการดูน้ำ ในแต่ละตัวว่าตัวไหนไล่น้ำดี ตัวไหน ให้เม็ดน้ำที่สวย beading ดี การที่ไล่น้ำออกจากพื้นผิวของงานทำได้ดีที่สุด เท่าที่ผมเห็นตอนนี้ผ่านมา 3 ตัว 4 ตัวเนี่ยจะมี Glossbro มี Fireball มี Luminus Lunatic ที่ค่อนข้างจะดีนะครับเรามาดูแยกทีละตัวเลย Glossbro เม็ดน้ำเป็นเม็ดนะครับ Fireball เป็นเม็ด ตัว Meguiar ก็เป็นเม็ดนะ แต่ตอนแรกดูเหมือนจะไม่เป็นนะ Angel Wax เป็นเม็ด ตัว Luminus เป็นเม็ดแน่นอน ตัว Lunatic ก็เป็นเม็ดแต่ไม่สวย Gyeon เป็นเม็ดนะครับ ส่วน Carpro ก็เป็นเม็ดเหมือนกันนะ ขั้นตอนต่อไปนี้เราจะลองเทน้ำราดบนฝากระโปรงดูว่า มันไล่น้ำไหม ตัวที่สังเกตในคลิปว่าออกแบบไวมากนะครับ จะเป็น Luminus กับตัว Fireball อันนี้ผม test โดยการล้างนะครับ โดยใช้แชมพู ไม่ใช่แชมพูดิเป็น APC Glossbro ผสมประมาณ1ต่อ100 เอาใส่ถังแล้วก็ฟองน้ำจุ่มแล้วก็มาถูเลย โดยเราจะทำการล้างทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก3รอบ ผมคิดว่า3รอบเนี่ยกำลังดี เท่าที่เห็นรอบแรกนี่คือรอบแรกรอบ2นี่คือไม่เป็นไรเลย ผมก็เลยดูรอบ3ไปเลย ลองดูว่า จะทนกันได้สักขนาดไหน ตอนนี้นะครับในฝากระโปรงใน8ตัวเนี่ยจะมี Luminus กับตัว Fireball นะครับที่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยสำหรับงาน test ในครั้งนี้ ผ่าน ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่3แล้วนะครับ เท่าที่เห็นเนี่ยคือGlossbro ยังดีอยู่ประมาณหนึ่งน่าจะ coat น่าจะหลุดไปประมาณ 50% แล้วรอบนี้รอบที่3 Fireball ยังดี Meguiar กับ Angel Wax เนี่ยไม่เริ่ม ทนไม่ไหวแล้ว ใช้คำว่าทนไม่ไหวเลยดีกว่า น้ำ หายหมดแล้ว อันนี้ล้างรอบที่3 เดี๋ยวผมฉีดน้ำแป๊บหนึ่งลองฉีดน้ำดู เท่าที่เห็นนะครับคือตรงกลางนี่ที่ไล่น้ำดีที่สุดจะเป็น Luminus Luminus นี่คือไม่แผ่วเลย ถัดมาช่องที่2ก็จะเป็น Fireball Fireball นี่ก็ยังดีอยู่ เดี๋ยวลองดูซิ โอเค เท่าที่เห็นโดดเด่นเลยนะครับ ในกลุ่มของ Wet Coat ที่ test กันเนี่ย 8 ตัวเนี่ยจะเป็น 2 ตัวนี้ Fireball กับตัว Luminus อันนี้ผมใช้ สเปรย์ที่มีความเป็นด่าง โดยประมาณอยู่ที่ประมาณ pH 11 กว่าๆแต่อาจจะยังบอกไม่ได้ว่าเป็นตัวอะไร แต่ว่าเท่าที่ลองทดสอบมาประมาณ pH ประมาณ 11 ซึ่งเอาจริงๆผมจำไม่ได้ด้วยแหละว่า มันชื่อตัวอะไร แต่มันเป็นน้ำยา P-Wash เกี่ยวกับกรดและด่างนะครับ เป็น alkaline แล้วก็เป็น acid เนาะ รอบแรกก็คือเราลองแบบด่างดูว่า มันจะทนได้ไหม เพราะตอนที่คิดกันก็คิดว่าไอ้ wet coat เนี่ยมันน่าจะทนด่างไม่ได้เนาะ ถ้าโดนด่างก็น่าจะไม่รอดแล้ว ส่วนรอบนี้จะเป็น P-Wash ที่เป็นแบบกรดเป็น acid ก็มาลองดู เพราะว่าแบบด่างลอง ฉีดไปลองถูดูปุ๊บมันก็ยังอยู่ 2 ตัวที่โดดเด่นในการ test ครั้งนี้ก็ยังอยู่ ก็เลยลอง แบบเป็นกรดดูบ้าง ดูซิว่า ยังจะทนอยู่ไหม อันนี้ pH ประมาณถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 3 นะ น้ำยาที่ฉีดลงไปในครั้งนี้ pH ประมาณ 3 ซึ่งเอาจริงๆมันค่อนข้างแรงเลยนะ แรงแรงมาก pH 3 นี่คือเอาจริงๆคือผสมน้ำ1ต่อ100แล้วด้วยนะ เดี๋ยวมาลองดูอันนี้ผมก็ล้างคราบ ที่เราถูไปเมื่อสักครู่ออกเนาะ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ3ตัวเลยที่ยังเหลืออยู่นะ3ตัวเลยที่ยังเหลืออยู่ก็คือ1เลยอันดับ1มาแบบมาแรงแซงทางโค้ง นำโด่งแบบโด่งเลยก็คือ Luminus โด่งมาก อันที่2มาก็คือ Fireball อันที่3ก็คือ Glossbro Glossbro นี่เอาจริงๆผมแอบทึ่งนะ เพราะว่า ราคากับคุณภาพนี่ ไปกันได้เลย
โอเคมาต่อนะหลังจากที่ เราดูคลิปที่ทำการ test ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลสรุปเนี่ย เท่าที่ ดูด้วยตาเปล่าโดย test กันไปเมื่อสักครู่เนี้ย3ตัวเนาะจะมีประมาณ3ตัวที่อยู่รอดแล้วก็คิดว่า ค่อนข้างคุ้มค่าเลยที่จะใช้ตัวที่1คือ Luminus ทำไม Luminus ถึงคุ้มที่สุดในมุมมองผมเนาะเพราะว่า Luminus เนี่ย dilute อัตราส่วน1ต่อ200จริงๆมันอาจจะไม่ได้1ต่อ200จริงๆเพราะว่า คือ ผมใส่ขวดประมาณ500 ml เนาะแล้วถ้า1ต่อ200มาประมาณ 2.5 ml ซึ่ง ไอตัว dilute ผมมันไม่พอผมก็เลยใส่ประมาณสัก4 ml 4 ml ต่อประมาณต่อน้ำ490 6 95 96 ประมาณนี้แต่ อัตราการ dilute อยู่ประมาณนี้แหละ Lunatic ก็เช่นกันผม dilute พอๆกันเลย ซึ่ง มันเลยคุ้มค่าเพราะว่า ขวดหนึ่ง 1,000 ml ทำได้แบบ โห หลายร้อยขวดหลายร้อยขวดเลยทีเดียว ซึ่งผมคิดว่ามันเลยคุ้มค่าที่สุดในกลุ่มนี้เนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ตัวที่2ก็คือ Fireball ตัวนี้นะตัวไหน ผมไม่แน่ใจแต่มีคนบอกผมมาว่าอันนี้มันเป็นเหมือนตัวเก่า ตัวเก่าเนี้ยมันตัวน่าจะเป็นเวอร์ชันแรกซึ่งเวอร์ชันแรกมันผสมอัตราส่วนประมาณ1:15 1:20 มั้งผมไม่แน่ใจแต่คิดว่า1:15เนี่ยมันกำลังดีเลยแหละแล้วผลงานมันก็ออกมาดีจริงๆได้อันดับ2แต่ว่าถ้าสมมติเป็นตัวอันนี้เป็นเวอร์ชัน2เหมือนจะ dilute ได้1:30ประมาณนี้ ส่วนตัวที่3อันนี้มามืดมากเลยผมจริงๆผมไม่คิดเลยว่ามันจะติด1ใน3คืออันนี้ Glossbro cream coat ราคาถูกมาก ถูกมากมากแล้วก็ ใช้อัตราส่วน1:15 1:15นี่ไม่ได้แย่เลยนะ1:15นี่ถ้าผสมน้ำ500 ml นี่มันประมาณ31.3 ml เติมน้ำประมาณ468 69ขวดหนึ่งใช้นานมาก แล้วก็ถ้าไม่ได้ฉีดแบบผมในคลิปก็ <laughs> คุณก็ฉีดไปฉีดให้ตายยังไงก็ แม่งก็ไม่หมดอะขวดหนึ่งอะใช้ได้แบบนานมากเลยแต่ถ้า ระวังหน่อยแล้วกันถ้าสมมติใช้น้อยไปมันอาจจะน้ำยามันอาจเสียก่อนก็ได้ถ้าผมคิดว่าน้ำยามันไม่ควรเก็บเกินสักประมาณสัก3ปีเนาะ โอเคสรุปก็จะได้ประมาณนี้ตัวอื่นไม่ใช่ไม่ดีแต่ จากการ test ในครั้งนี้ที่ผม test ในครั้งนี้ผลสรุปได้มาประมาณนี้ซึ่งการ test ครั้งอื่นอาจจะ ไม่เหมือนกันหรืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆที่ทำให้ มัน เปลี่ยนแปลงผลการ test ก็เป็นไปได้ ดังนั้นถ้าสมมุติ คนอื่นไป test แล้วได้ผลยังไงก็เอามาคุยกันได้ว่าโอเคปัจจัยของคุณและผมมันแตกต่างกันยังไงเรายินดีรับฟังความคิดเห็นเราไม่ปิดกั้นเราพร้อม รับทุกคำติชมรับทุกคำวิจารณ์ เพื่อพัฒนาการ ทำ Product Testing ที่ มันค่อนข้างสนุก ถ้าสมมุติท่านไหนมีไอเดียหรือว่าอยากให้ test อะไร ก็ลองบอกมาก็ได้เดี๋ยวถ้าสมมุติผมมีน้ำยาหรือว่า รุ่นพี่ผมมีตัว test หรือว่าอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวได้เอามา test กัน เพราะว่าปกติผมจะทำ Product Testing กันประมาณเดือนละครั้ง นี่ก็รอบหนึ่งถึง 1 เดือนพอดี เดี๋ยวรอบหน้ากำลังคิดว่าน่าจะเป็นกลุ่มทายางว่าทายางตัวไหนทนที่สุดให้งานเป็นยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณครับฝากติดตามด้วยครับ